สวัสดีจ้าพี่น้องท่านผู้ชม มื้อนี้มาพบกับช่องยายไพศรีแชนแนลคือเก่าเหมือนเดิมเนาะจ้า มื้อนี้ยายไพศรีได้นำข้อมูลแนวทางเลขเด็ดมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางเนาะค่ะ ก่อนสิไปรับชมรับฟัง ยายไพศรีฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ยายไพศรีนำเด้อจ้าพี่น้อง แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะค่ะเนาะ ยามยายไพศรีลงคลิปใหม่ๆ หรือว่าอัปเดตคลิปใหม่ๆ พี่น้องก็สิบ่ได้พลาดเบิ่งพลาดชมแนวทางเนาะจ้า พี่น้องมักอาจารย์ใด ชื่นชอบอาจารย์ใด หรือว่าจะคอมเมนต์เข้ามาคุยมาทักทายกับยายไพศรีกะคอมเมนต์มาใต้คลิปข้างล่างได้เนาะพี่น้อง กะบ่เว้าหลายยายห่างพี่น้องจ๋า ไปเบิ่งข้อมูลแนวทางอาจารย์ท่านแรกเพิ่นเลยเนาะจ้า พี่น้องถามว่ายายไพศรีหายแล้วบ่เนาะ ไข้อันเป็นหวัดเซาแล้วพี่น้อง เหลือแต่ไอพี่น้องค่ะ แต่ว่าไอนี่เสียงบ่มีเลยเนาะพี่น้องเนาะ ก็ขอบคุณทุกท่านเนาะค่ะ ที่เป็นห่วงยายไพศรีเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ก็ขอให้เฮงๆ รวยๆ ปังๆ สุผู้สุคนเด้อจ้ะ ดีขึ้นแน่แล้ว แต่ว่าเสียงยังบ่ดีเนาะค่ะ เพราะว่ายายไพศรีไอคักอีหลีพี่น้อง มาเบิ่งแนวทางนี้เด้อเนาะพี่น้องเนาะ แนวทางรัฐบาลบนตรงว่าซั่น แนวทางของแอดสำเริงเนาะ ถ้าสูตรบ่ผิดว่าซั่นพี่น้อง มีอยู่แค่สี่ชุดเนาะค่ะ เพิ่นบอกว่า 10 13 20 และ 23 ว่าซั่นพี่น้อง เอาพิจารณาได้เนาะค่ะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทาง ไอ้พี่น้อง อันนี้แคปหน้าจอเลย สองตัวมาได้บนล่างเนาะค่ะ แนวทางของแอดโซยูเนาะ เด่นสองตัวมาได้บนล่าง งวดที่แล้วมาข้างเทิงเด้อพี่น้องเด้อ มาข้างเทิง สำหรับแนวทางของแอดโซยูเนาะค่ะ งวดนี้แคปหน้าจอ ผู้ใดมีเลขดับเอาไปตัดออกเนาะจ้าพี่น้อง ผู้ใดมีเลขเด่นเอามาจับเป็นชุดได้เนาะค่ะ สำหรับแนวทางของแอดโซยูเนาะพี่น้องเนาะ สองตัวเด่นมาได้บนล่างเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทาง 10 หน่วย สองโตมาโตสำหรับคนใต้สายด่วนเนาะพี่น้อง งวดที่แล้ว 4 กับ 7 มา 7 มา 7 หลักหน่วยเนาะค่ะเนาะ งวดนี้ 7 กับ 0 แต่ยายไพอยากจะบอกว่าหลายๆ สำนักหลายๆ อาจารย์บอกว่างวดนี้ 7 มาแฮงมากพี่น้อง ผู้ใดมีตัวดีเอาใส่ 7 มาบนแรงมากงวดนี้เนาะค่ะพี่น้องค่ะ อ่ะ มากะจวดจ้าได้เนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางผู้ใดรอแนวทางของแอดพันเนาะ งวดที่แล้วแอดพันเข้าตรงๆ พี่น้องคะ งวดนี้อาจจะคล้ายๆ กัน แต่ว่างวดที่แล้วแอดพันเราวิ่ง 9 แต่ว่างวดนี้วิ่ง 8 เนาะ แล้วก็เข้าตัวนี้ตรงๆ เลยเนาะพี่น้อง แล้วก็เข้าตัวนี้เนาะจ้ะ มาตามต่อจากงวดนี้เพิ่นบอกว่าฟาด 8 87 89 80 กัน 96 กับ 95 987 087 และ 687 8 อยู่หลัก 10 พี่น้อง ถ้า 7 มาแรงก็จะเป็น 87 คือว่าเพิ่นว่าแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เอาพิจารณาได้สำหรับแนวทางของแอดพัน ผู้ใดรอแนวทางแอดพัน แคปหน้าจอเป็นแนวทางได้เลยเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ไปบักอย่างเร็วพี่น้องยายไพเปล่งเสียงในสุดเสียงซ้ำนี่แหละพี่น้องเว้าแห้งขึ้นสมองเลยปวดหัวนะจ๊ะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางชุดพิเศษของแอดแมงปอนะคะเนาะแอดแมงปอแล้วบอกว่า715ฟัน7เนาะค่ะ27 17 18 15 05 517 527 518เนาะค่ะเนาะเพิ่นฟันตัวเดียวแข็งๆก็คือ17 517 17และ27อ่ะ7ไม่นี่ถ้าเอาไปจับใส่ของเลขยายไพ่ก็แม่นละพี่น้องสูตรเก่า17 1ก็2เนาะจ้ะสูตรแหละก็สิเป็น17เพราะชนกันอยู่ที่1เนาะค่ะแต่ว่ามีเสียงเพลงผมเนาะพี่น้องต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางชุดเต็มเพิ่นเด้อแอดแมงปอเนาะจ้ะเนาะก็สิคล้ายๆกันนั่นแหละเนาะพี่น้องเนาะ517 518 527ว่าซั่นอันนี้คือ3ตัวเด่นเนาะค่ะ2ตัวเด่นอยู่ที่1 15 17 18 27และ05วัดมาอีกแล้วพี่น้องอากาศเปลี่ยนเย็นๆเนาะค่ะพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่ารัฐบาลไทยเนาะค่ะเพิ่นเน้น57 58 42 62 53เนาะจ้ะ3ตัวอยู่ที่758และ753เนาะค่ะสำหรับแนวทางของตามไทยเนาะพี่น้องเนาะชุดเต็มเพิ่นแคปหน้าจอเลยยายไพ่บริอ่านให้เต็มที่เนาะค่ะพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางวิ่งตัวเดียวบนวสันแอดคู่เมืองเนาะเด่น6วสันแอดคู่เมืองละวาเนาะค่ะอย่าลืมเด้อแอดนุ่มแล้วก็ให้6มากขึ้นกันเนาะพี่น้องต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของแอดมุกเนาะแอดมุกเรามีเลขเด่นอยู่ที่6 5 6 4แล้วก็7 4 7 4เนาะค่ะ5 6 6 4 4 5 4 7 4 4และ77ชุดเด่นเพิ่นแคปหน้าจอเลยเนาะพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางอาจารย์แปะประมาณนี้ว่าซั่นอาจารย์แปะบอกว่า10บนสูตรปรับใหม่ว่าซั่นพี่น้องจ้า1 3 6 7 2มาโตสำหรับแนวทางของอาจารย์แปะประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้ยายไพ่สิมักบอกเนาะงวดที่แล้วยายไพ่บอกว่าส่วนมากเพิ่นเข้าโต๊ะกันงวดที่แล้วเพิ่นก็เข้าโต๊ะกัน91เนาะงวดนี้โตกันอยู่ที่09เนาะค่ะเนาะ3ตัว857 83 838เนาะจ้ะ2ตัวอยู่ที่57 58 38และ39เนาะค่ะขอโทษขอความแจ้งเตือนเนาะพี่น้องเนาะอันนี้บารมีพญาครุฑเนาะค่ะงวดที่แล้วยายไพ่บอกว่าโอ้ยเพิ่นเข้าถึง79ถึง91เลยเนาะค่ะเข้าดีอีหลีพี่น้องนี่งวดที่3ที่ยายไพ่เอามาลงให้เบิ่งเนาะงวด41เป็นงวดแรกที่ยายไพ่เอามาลงให้เบิ่งเนาะจ้ะต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางของอาจารย์สมมอนชิโร่นะคะเนาะมอนชิโร่สมเด่นลาง อาจารย์สมแล้วบอกว่าเด่นล่างงวดที่แล้วเด่น0กับ1มา1เนาะจ้ะงวดนี้เด่น7กับ8เพิ่นบอกว่า84กับ74แสดงว่าเพิ่นได้4มาเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทาง10ล่าง10ล่างของนักรบอิสระ งวดนี้เด่น4อยู่หลัก10ว่าซั่นพี่น้องเน้น47พะนะพี่น้องค่ะเอาพิจารณาได้เนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้แนวทางดับล่างว่าซั่นพี่น้อง งวดที่แล้วแล้วดับ0เนาะจ้ะออก91ว่าซั่นงวดนี้ดับ1ล่างเนาะค่ะ พิจารณาได้เนาะพี่น้องต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางคนบอกว่าเอาให้รวยหลักร้อยอยู่ที่1 2 4เนาะจ้ะเด่นที่สุดก็คือ4พี่น้องค่ะ45 47 48และ49มักกับพิจารณาน้ำเพิ่นเนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางเจาะเลขดังว่าสั่นเด่น7กับ1เนาะค่ะ คนไต่สายด่วนนครศรีพี่น้องจ๋าแคปหน้าจอเลยเนาะค่ะ ชุดเต็มแคปหน้าจอเลยเนาะพี่น้องเนาะพิจารณาได้เนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเพิ่นขอมาเพิ่นบอกว่ายายไพ่ซื้อภาษาอังกฤษจังซี่พี่ยายไพ่อ่าน ยายไพ่อ่านให้แน่เอามาให้แน่ได้3ตัวสั่นงวดที่แล้วเพิ่นน่าจะเข้าโตดเนาะค่ะเนาะอ้าวแคปหน้าจอได้เลยเนาะค่ะเนาะ3ตัวสูตรนี้เนาะค่ะพี่น้อง แคปหน้าจอจวดจ้าดน้ำเพลินได้เลยเนาะค่ะ พิจารณาได้เนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางคู่โต๊ดบนสูตรปรับใหม่ว่าสั่นพี่น้อง สูตรปรับใหม่เพิ่นบอกว่า61 62 63 64 71 72 73 74 66และ77คู่โต๊ดบนน้องเฟเนาะค่ะต่อไปเลยจ้า แอดฟินนิกเราบอกว่าถ้าศูนย์มาแน่นอนเพิ่นว่าศูนย์มา 100% 05 06 07เน้นๆคือ04และ40สำหรับแนวทางของแอดฟินนิกเนาะค่ะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางแต้มร่วม10หน่วยบนว่าสั่นแต้มร่วม2ตัวบนอยู่ที่1 2 3 4 5แอดนาคิโนเนาะค่ะเนาะต่อไปเลยจ้า เพิ่นบอกว่าอันนี้สูตรใหม่แนวทางของแอดเปิลเนาะ ชุดเงินล้านว่าสั่นพี่น้องเพิ่นว่าสูตรหนึ่งงวดที่แล้วเข้า97ว่าสั่น งวดนี้เพิ่นบอกว่า 14 15 24และ25สำหรับแนวทางของแอดเปิลพารวยเนาะค่ะท้ายคลิปนี้ยายไพ่ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเนาะจ้าที่ได้เข้ามารับชมรับฟังขอให้สุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆปังๆสุขุสุขคนเนาะค่ะขอขอบคุณทุกสำนักทุกอาจารย์เนาะจ้าที่ได้แบ่งปันข้อมูลแนวทางให้ยายไพ่มาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางเนาะจ้าขอบคุณหลายๆเด้อจ้าสวัสดีจ้า